บักหลายเลย มันคือหลายกว่าเก่าพออะ ฮะ
ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิวัดขนาด ตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิวัดขนาดปลาซึ่งประมาณได้แค่22มือนะครับ23มือ จากปลาแค่2นิ้วเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งว่านะครับนี่ครับ ว่าปลาเลี้ยงในนาข้าวนี่มันใหญ่ขึ้น กว่าเก่าส่ำใดเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิใส่ ตลับใส่ไม้บรรทัดนี่วัดเบิ่งเป็นโตเลยนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ปลาสิอยู่ประมาณ13 12เส้นนะครับ12เส้นก็ เกือบ5นิ้วนะครับปลาถือว่าอยู่ระดับ5นิ้วนะครับ ก็ถือว่าในระยะบ่ถึงเดือนนะครับก็ใหญ่กว่าเก่าแห้งนะครับ
กระถาง ก็ เอาเฮ็ดแนวอ้อมป่าครับ ป่าเขาเลี้ยงให้หน้าครับ ออกแบบเอง
ครับตอนนี้เฮาก็
ออกแบบชื่อหัวหน้าที่เราให้ครับ
กำลังมาตัดไม้เพื่อที่สิไปเฮ็ดหลัก อ้อมหัวเนาะ
แมง แมงครับ
หัวหน้าสมัยนะครับ
ดักอ้อมกา
สมัยหนองแสงโคกหนองหน้าหนองแสงเพิ่นมาซอยนะครับมาอีกแล้วนะครับ ไอ้หนุ่มคนโก้สุริโยบันทา <laughs> เฮ็ดเวียกในสุดยอดครับ บ่ต้องห่วง
ค่าตั๋วแพงก็
ค่าตัวบ่แพงครับ
ถึกๆคนกันเอง
ถึกๆนึงนะครับ คนกันเอง ก็ถือว่าตอนนี้ก็เอาความรู้เพิ่นมานำนะครับเพิ่นเป็นคนที่เป็นปราชญ์ที่มีความรู้หลายนะครับเพิ่นไปพ่อ อยู่กับปราชญ์หลายคนนะครับเพิ่นที่มีความรู้มาถ่ายทอด ครับเราก็เฮ็ดเวียกเก่งนะครับ สมัยน้อยหรือว่าน้องเล็กของกลุ่ม
ของน้องหน้าลูกเดียว
โคกหนองนาเฮาน้องแสงเฮานะครับ
เอาแดงกัก กอกงงงนี่ก็กา
ยังก็แหลมดัก
แหลมดัก แหลมแหลมแหลม
แหลมลัก
แหลมดัก อันนี้เตียงคล้อง นี่เอาถึงกับคาย ขาเขียวเฮาน่ะ สอดข้องมันไข่ขาเขียวอยู่
เสาะร่อง มองสิเอาถมตีนผ้าเขียว
ไข่ขาเขียว
มื้อนี้ได้น้องเล็กนะครับ มาซอยนะครับสมัยเพิ่น ก้นร่องอันนี้สำหรับสิ
ไข่ขาเขียว
ถมตีนผ้าเขียว ที่สิอ้อมกันปลาเนาะมื้อนี้เฮาสิปล่อยปลาดุกปล่อยปลาตะเพียนปล่อยปลาเข็ง นะครับสิเป็นถือว่าเป็นหม่องทดลองอีกหม่องนึงนะครับ
ปล่อยกบกวาง
ว่ามันสิสำเร็จจังไดแล้วก็
ปล่อยกบกวาง
ปล่อยกบพร้อม <laughs> ฟังบ่ออกครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนขึงผ้าเขียว นะครับเฮาสิ ล้อมผ้าเขียวเพื่อที่สิกันปลาออกเนาะ ครับตอนนี้เป็นแนวคิดของหัวหน้าสมัยครับเพิ่นมาซอยออกแบบให้ มาซอยตอกหลักมาซอยเฮ็ดทุกขั้นตอนเลยนะครับ
นี่ขาดของนะ
มัดกลางก่อนมัดกลางก่อน
ผมก็ใจด้วย
เฮาสิปล่อยปลารุ่นแรกเนาะเป็นปลาเข็งหรือปลาหมอเทศนะครับที่ปลาหมอมันนะครับเฮาไปซื้อมาจาก วิทยาลัยการเกษตรอุดรธานีเนาะนะครับซึ่งอยู่ประมาณ400ตัวนะครับก็สิทดลองปล่อยเนาะปีนี้ว่า
สิยังจักตัว
สิปล่อยปลา เข็งนะครับปลาหมอกับปลาดุกใส่กันเนาะปีนี้ ลองปล่อยลงนาเขานี่แหละครับเดี๋ยวเฮา อ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ อ้อมผ่าด่างเขียวเรียบร้อยเฮาสิทดลองปล่อย ก็ได้แช่น้ำนะครับแช่น้ำไว้หลายชั่วโมงแล้วนะครับ 2-3 ชั่วโมงแล้ว ให้ปลาได้ คุ้นน้ำนะครับได้ปรับตัวให้เข้าสภาพกับน้ำ ซึ่งตอนนี้ก็ ตัวว่าใหญ่ปานใดนะครับ ตัวละ60 สตางค์นะครับซึ่งก็ได้แถมหลายอยู่นะครับเพิ่นก็แถมให้หลายอยู่ นี่นะครับ เราคอยปล่อยเขาออก ลังตัวก็แล่นขึ้นถุง
ยกดากมันผุ่นคอนอยู่ดากนะ
นะครับนะครับ นี่กำลังออกมาครับ คือปลาเข็งหรือปลาหมอเทศนะครับ
บอกว่ายกดากเห็นบ่คอนอยู่พุ่นนะ โอ้
เรียบร้อย
เอาใส่ลงไปในอิหยังจ้า
นี่เฮาสิเฮ็ดเป็น อาหารให้ปลาเนาะเฮาก็สิเอาเฟี้ยงห้องพื้นแล้วก็ เอาขี้
มีสองหม่องแม่นบ่จ้ะ คือบ่เฮ็ดหม่องเดียวโลด
เขาบ่ถนัดกัน
โอ้กล้วยเก่า ตัวนี้ต้องใส่หลายพอสมควร ใส่ชั้นเดียวบ่ได้บ่จ้ะ
สองสามชั้น มันค่อยกินค่อยเน่าไปเรื่อยๆ เน่า
มันคือหลายกว่าพ่อ